ครับก็ ก็เลยอยากเรียนถามพระอาจารย์ว่าในเมื่อญาติโยมหลายๆคนเนี่ยยังต้องอยู่กับทางโลกแล้วจะทำยังไงไม่ให้ทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมไม่ให้ขุ่นครับพระอาจารย์
อ๋อ อ๋อ ไม่ยากหรอก คือมันไปเพลินกับครอบครัวเพลินกับการเมืองเพลินกับ ลาภเพลินกับยศเนี่ยมันเหยื่อโลกหมดเลย นะ คืออย่าไปเพลินกับเรื่องพวกนี้จนลืมเรื่องแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายนี่เป็นหลักในชีวิตนะอ่า เพลินไปเพลินมาพรุ่งนี้ตายจะเอาหมดเลยไม่รู้อริยสัจสี่เสร็จเลยเข้าใจไหมอืม เพราะนั้น เอ่อเราต้องคำนึงว่าชีวิตเราเนี่ย นะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคืออะไร พุทธเจ้าบอกมารู้อริยสัจสี่ เร่งด่วนยิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะเนี่ยจะทำอะไรบอกยังไม่ต้องดับนะมารู้อริยสัจสี่ก่อน ใช่ไหม ต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตให้ได้ นะ สำคัญมากเลย ญาติโยมที่วัดก็ทยอยตายไปเดียวคนเนี่ยนั่งอยู่ในศาลาอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนั้นเอาตายไปนี่ตาย นี่ก็ไม่รู้จะเจอกันครบหรือเปล่าเนี่ยนะพรุ่งนี้นะนะมันจะทยอยตายกันไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นอย่าให้เหยื่อของโลกเนี่ยมันมันเหยื่อเลยนะพุทธเจ้าบอกเนี่ยเบ็ดเนี่ย นะเหยื่อมันเกี่ยว เบ็ดมันเกี่ยวอยู่ข้างในเนี่ยนะ ปลากลืนเบ็ดนะอ่านในขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เนี่ยนะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันเป็นเหยื่อของโลกหมดเลย มันทุกเรื่องนะไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวการบ้านการงานนะลาภยศมันหมดเลยนะ มันพาเราเพลินนะ เทวดาก็เพลินอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ เขาก็มีเรื่องเพลินของเขาเหมือนกัน นะอ่าเขาไม่มีการเมืองว่าไม่มีเลือกตั้งอะมั้งเนาะเทวดา มีป่ะเนาะอืมแต่มันก็เมื่อเพลินนะเพลินเรื่องของมันอีกนะนะพอกันนะ ไอ้พวกมดปลวกมันก็เพลินของมันนะนะอ่า มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเอาข้าวอาหารไปโรยแล้วโอ้โหทีนี้แหละ แบกขนกันให้วุ่นวายไปหมดเลย นะถ้าสองลังมาเจอกันแล้วตีกันแหลกเลยนะอ่า เพราะนั้น จัดลำดับความสำคัญในชีวิตที่ดี นะ ว่าเราต้องรู้อะไรก่อนอันดับแรกนะการเกี่ยวข้องอะไรก็ตามสมควรแก่กรณี อย่าไปเพลินมาก แม้แต่อาหารเนี่ยนะมันดีไหมทำชีวิตให้เราอยู่ได้เกินก็ไม่ดีนะ พุทธเจ้าจึงบอกว่าบริโภคแต่พอดี เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอย่างนี้ คือทุกอย่างนะต้องมัชฌิมาปฏิปทาหมดเลย โยมจะเสพคบข่าวอะไรก็ตามก็โยมก็ต้องมัชฌิมา แล้วก็วางหลักไว้ว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า นะ โกโสปละโตก็ต้องโยนิโสมนสิกาโลนะฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของชนเราอื่นมาแล้วก็ต้องโยนิโสมนสิการด้วย <coughs> นะ หลักในการระงับอธิกรณ์พุทธเจ้าก็วางไว้ เรื่องราวเกิดขึ้นจะทำยังไง วิธีระงับมีเจ็ดวิธีนะสัมมุขาวินัยสติวินัยอมูลหาวินัยปฏิญญาตากรณะเยปุยสิกาตัสสปาปยสิกาตินวัฏฐานโคติ สุดท้ายระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้าประนีประนอมนะหยุดไว้ไม่ให้ลุกลาม นะหรือว่าสัมมุขาวินัยก่อนอันดับแรกก็คือประชุมพร้อมหน้ากันทุกฝ่าย นะ อ่านั้น เรามีผู้นำที่เก่งที่สุดแล้ว นะอ่าเดินตามผู้นำของเราคือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะแค่นั้นง่ายๆเนาะ